เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไม่ทนตอกกลับชาวเน็ตกล่าวหาว่าเพลงใหม่ เอ็ม วี ตลาดล่าง ยังเจอดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นักร้องลูกทุ่งสาวคนดังและเจ้าของค่ายเพลง ที่เจ้าตัวเพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่ของตัวเองในชื่อได้หมดถ้าสดพอ อย่างเป็นทางการในวันนี้อย่างไรก็ตาม หลังจากที่มีการโพสต์คลิปตัวอย่าง เอ็ม วี ให้แฟนๆได้ชมเป็นน้ำจิ้มกัน กลับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า แฮชแท็ก ตลาดล่างมาก เอ็ม วี ไม่ได้ครึ่งของเปาเลย ซึ่งสื่อความหมายไปในเชิงลบ เปรียบเทียบกับเปากิ่งก้านอดีตนักร้องในค่ายทำเอาแฟนเพจกดแสดงความรู้สึกโกรธต่อคอมเมนต์นี้หลายร้อยคน จนสาวเจนนี่ตอบกลับแบบฟาดนิ่มๆว่าใช่ค่ะเราคือตลาดล่าง แต่เราคือตลาดล่างที่มีความสุขกับทุกผลงานที่ทำ ขอเรียนเชิญตลาดบนอย่างคุณกลับไปเถอะค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ทำให้มีแฟนๆแห่เข้ามาถูกใจ เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ